ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวาว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ จะมาสอนทำความท้าทาย วันขอบคุณพระเจ้านะก็เพิ่งมาประมาณ ได้สักสองสามชั่วโมงแล้วนะผมก็ยังไม่ว่างนะไปธุระมาก็เพิ่งมาเห็นนะ ก็อีเวนต์นี้ก็ได้นะครับค่าประสบการณ์เลเวลสี่ร้อยแต้มนะแล้วก็ได้น้ำยาเป็นน้ำยาการฝึกสองขวดนะก็เอาไปขายเป็นเพชรได้ยี่สิบเม็ดนะหรือจะเอาไป boost เพื่อเอามาดันถ้วยก็ได้นะเดี๋ยวมาโจมตีกันดูนะถ้าเพื่อนๆที่ยังทำไม่ได้นะยังไม่ผ่านก็ลองมาดูกันนะครับก็เดี๋ยวเรานะจะจัดการป้อมพลุตรงนี้กับป้อมธนูก่อนนะเราจะลงน้ำยาวิ่งเร็วไว้ตรงนี้นะเพื่อเดี๋ยวเราจะลงบอลลูนตามเข้าไปนะสามจุดละสามลำนะแล้วก็ตรงเทสลาอีกสามลำนะ นะ ก็เหลือไว้สักลำสองลำนี้ผมก็ลงไปไม่หมดนะสามลำ ก็ลงป้อมละสามลำก็ได้นะแล้วมันจะเหลือหนึ่งลำนะเราก็มาลงตรงนี้นะตรงนี้มันจะมีป้อมเทสลาซ่อนอยู่นะลงไปสองลำเลยก็ได้แต่ถ้าเพื่อนเหลือไว้หนึ่งลำก็ลงไปหนึ่งลำนะจากนั้นตามด้วย Baby Dragon นะ แล้วเดี๋ยว Baby Dragon ของเขาที่อยู่ในปราสาทแคนมันจะออกมาสามตัวนี้นะ แล้วก็ลงน้ำยาพิษดักเลยได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ Baby Dragon นะจัดการไปนะสำหรับ Baby Dragon ของเรานะ ก็อันนี้นะบางทีเพื่อนๆอาจจะอันนี้ผมลงน้ำยาพิษไม่โดนนะถ้าลงให้โดนกว่านี้ก็ได้นะแล้วก็ลง Barbarian King Archer Queen ตามไปนะจากนั้นเราจะลง Baby Dragon ทั้งหมดเป็นหน้ากระดานตรงนี้นะ แล้วเราก็จะลงน้ำยาม่วง ดักไว้เลยแล้วก็แช่แข็งไปที่ป้อม Inferno นะพยายามแช่ให้โดนสองป้อมนะตรงนี้เราลงน้ำยากระดูกแทงให้ Archer Queen กับ Barbarian King เรานะโอเค heal ไปอีกเออแช่ไปอีกนะไม่ใช่ heal แล้วก็ลงน้ำยา heal ตรงบ้านนะแล้วก็แช่ป้อมด้านหลังไปนะ ก็พยายามแช่ให้มันโดนสองป้อมนะครับ Inferno นะ เนี้ยก็แช่ไปอีกนะครับสี่ขวดนะอันนี้ก็เรียบร้อยนะ ก็แปนนี้อืมอีเวนต์นี้มันโจมตีง่ายอยู่นะครับ ก็ลองมาโจมตีกันดูนะของรางวัลก็อาจจะไม่ค่อยได้น่าสนใจเท่าไหร่นะสำหรับผมนะแต่ก็ถ้าเพื่อนๆหาเพชรอยู่ก็ยี่สิบเม็ดก็เอาไปขายได้นะสองขวดนะหรือจะเอาไป boost เอ่อไว้ปล้นดันถ้วยก็ได้นะสำหรับน้ำยาการฝึกนะครับ นี่นะถ้าไม่ผ่านก็ลองมาเล่นกันต่อไปนะลองมาทำ ซ้อมตีไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่ยากเย็นนะครับ ก็เหลือ Baby Dragon สองตัวนะ ป้อมปืนเขาก็เหลือประมาณห้าป้อมนะบางรอบมันก็จะโจมตีได้ดีกว่านี้นะก็บางทีลงน้ำยาเร็วไปช้าไปก็มีผลนะครับ นะก็เหลือ กระดูกกับ ป้อมปืนใหญ่แค่สองป้อมนะครับก็กด ability Archer Queen ไปเลยครับ นี่ก็เรียบร้อยนะ ก็ยังไงนะถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยนะผมมีอีเวนต์ใหม่ๆจะได้มาทำให้ดูต่อไปนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ